ย้ายบ่อครับย้ายบ่อครับกลับมาชมกันต่อครับตี๋เล็กสายมันครับผม เราอยู่กับทีมงานโทหนึ่งออมทรัพย์อิงอุ่นครับ ขณะนี้กำลังเคลื่อนทัพ ออกจากบ่อดินครับ ขุดปูขึ้นไปรอบนถนน เป็นที่เรียบร้อยครับโดยการ เคลื่อนย้ายของ จานเหลาสุดหล่อของเรา ตามไปด้วยรถกระบะ ยูทูบเบอร์ชื่อดังครับดัมซิ่งดินด่วน แล้วก็ตามมานี่ครับข้างหน้าเราเลยหมาขาวเจ้าเสน่ห์ครับล็อกกี้สุดหล่อหนุ่มนุ่น แล้วก็ข้างหลังครับอีกเพียบเลย เสียอ้ำครับล็อกกี้อินดี้สายจวดตามมาด้วย เร็กสจวตครับ แล้วก็ตามด้วยเจ้ายักษ์ ปิดท้ายที่ ทอทงครับผม ชื่อเรียกและฉายาของ ทีมงานโทหนึ่งแต่ละท่าน ซึ่ง เอฟ ซี ก็จะคุ้นหูคุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับ นี่ลงมาปักหลักรอแล้ว น้ำซิ่งดินด่วน จานเหลาลงมาแล้วครับ เราจะดัก อยู่แถวๆนี้ครับโอ้ไปใหญ่เลยครับโอ้มาขาว เราจะดูจานชูขึ้นเทรลเลอร์ก่อนนะครับผม เคลื่อนทับมาแล้ว อ่าเบิร์ดใส่นิดนึงครับ ตามไปด้วยเจ้ายักษ์ หอธงครับ เสียอ้ำมาแล้ว สายจวด พี่เหลาของเราครับ มาแล้วครับ ขึ้นประจำการแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดาวเดี๋ยว รถไอติมรถไอติม รถไอติมมา ไปไป เลยเลย ถอยยาวครับ คนปูครับผม รถเทรลเลอร์หน้ายาว โพหนึ่งออมทรัพย์อิงอุ่น หรือที่เรียกกันว่าเจ้าคุณปู่ พร้อมที่จะขึ้นเทรลเลอร์แล้วครับ มาดูสเต็ปการขึ้นเทรลเลอร์ ของ พี่ชูครับจานชู โอ้หน้าลอยแล้วครับเช็คช่วงล่างได้เลยครับ หน้าลอยแล้ว นี่สเต็ปนี้ครับเป็นสเต็ปของจานชูครับ เหินฟ้า อยู่ในท่าเหินฟ้าเหินเวหา ลอยเหนือพื้นดินขึ้นไปประมาณหนึ่งเมตรครับผม จานเหลามาอีกลูกพี่มาอีก มาอีกลูกพี่ <laughs> พี่เหลา ทำขึงขังหน่อยดิพี่เหลาเอออย่างนั้นแหละ <laughs> อ่ามาอีกครับมาอีก โมติดโมติด แปลว่ามาอีกครับ ขึ้นไปเหยียบเบรกไว้กันไหลกันลื่น เซฟความปลอดภัยดีมากครับ เป็นคนพูดน้อยต่อยหนักนะครับ สำหรับ จานเหลาครับ พี่เหลาเนี่ย มือขวาของจานชู คนขับแบ็คโฮครับ พอเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เขาก็ข้ามเบาะไปทันทีครับ <laughs> อ้าวไม่ได้ขับย้ายบ่ ใคร พี่ชูเป็นคนขับย้ายอ๋อ มีแอร์ไหมเนี่ยพี่เหลา มี เออแอร์ธรรมชาติ <laughs> เออใครบอกพี่เหลาไม่ตลกนี่ มีมุกด้วย <laughs> พี่เหลาบอกว่ามีแอร์ แอร์ธรรมชาติ <laughs> ไปแล้วครับลูกพี่กับลูกน้องครับ ไปแล้วครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ทีมงานโทรหนึ่งออมทรัพย์อิงอุ่นนะครับ ได้ย้าย ทำการย้ายจาก บ้านพลวงครับตำบลลำดวนอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ ไปที่นู่นเลยครับ ตำบลบ้านปรือครับ อำเภอ กระสังบุรีรัมย์ครับถนน กระสังพระพาชัย สวัสดีครับ
จากดินด่วนมาพี่
ฮะ
ดินด่วนบ่
ได้ดินด่วนไปเมื่อกี้นี่
อ้าว แล้วนี่ของใคร
อันนี้ของตี๋เล็ก
โอ้
นี่ตามไปเลยนี่
ครับครับ
เอฟ ซี ของดินด่วน
ไม่ใช่ เอฟ ซี เราเหรอ
อะไรนะ
ไม่ใช่ เอฟ ซี เราเหรอ
ก็น่าจะไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่รู้ไม่รู้จัก
มา
เขาไม่รู้จักเรา เอฟ ซี ดินด่วนนะครับมาถามหาดินด่วนครับดินด่วนขับรถไปเมื่อกี้
เอา เอา
<laughs> ก็เลยบอกให้ตามไปแล้ว อ้าวเราก็จะตามไปเหมือนกันครับ แต่ว่า ทีมงานก็น่าจะออกไปไกลพอสมควรแล้วเดี๋ยวผมจะต้องรีบตามไปก่อน สำหรับทีมงานรถหกล้อนะครับ ก็เจอกันใหม่นะครับผม เมื่อไหร่ที่ผมเจอตูดรถหกล้อคันแรกก็คือม้าขาวเจ้าเสน่ห์ เรามาเจอกันใหม่ สวัสดีครับ